ช่วงนี้ไปดูการประชุม TSEN ต่อยอดสู่นวัตกรรมในอนาคตค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเครือข่าย ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ประเทศไทยวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ สำนักเครื่องมือวิทยาศาสตร์และการทดสอบมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเครือข่าย ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ประเทศไทยหรือ TSEN ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในสังกัดสถาบันอุดมศึกษาและหน่วยงานภาครัฐ ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน ยี่สิบเอ็ด หน่วยงานทั่วประเทศ และงานดังกล่าวจะตอบโจทย์งานวิจัยทุกแขนงในหน่วยงานภาครัฐและภาคอุตสาหกรรมสำหรับการจัดงานครั้งนี้มีบริษัทนำเข้าเครื่องมือวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยักษ์ใหญ่ และยังมีบริษัทชั้นนำกว่า เจ็ดสิบ บริษัทที่จะมาจัดแสดงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และนวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์ อีกทั้งแสดงศักยภาพด้านเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ตอบโจทย์งานวิจัยทุกแขนง ผ่านการสร้างความเชื่อมโยงร่วมในทุกภาคส่วน และในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมเวลา สิบนาฬิกา ผู้เข้าร่วมงานจะได้รับฟังการบรรยายพิเศษเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ตอบโจทย์โลกวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบัน พร้อมจุดประกายความคิดให้อาจารย์นักวิจัย ตลอดจนภาคอุตสาหกรรมทุกแขนง ได้กลั่นไอเดียออกมาต่อยอดสู่นวัตกรรมในอนาคต
ความก้าวหน้า ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรม พัฒนา เอส เอ็ม อี นะครับสินค้าเพื่อการส่งออก ยกระดับมาตรฐานต่างๆนะครับรวมถึงการใช้ในการศึกษาวิจัยของสถาบันการศึกษา ก็อยากเชิญชวนนะครับทั้งระดับอุดมศึกษา มัธยมศึกษานะครับเข้ามาดู วิทยาลัยอาชีวะต่างๆนะครับเพื่อจะได้เห็นความก้าวหน้า เชื่อว่าจะสร้างแรงบันดาลใจ ในการที่จะใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ รวมถึงการได้รู้จักนะครับสานสัมพันธ์ของเครือข่ายทั้ง ยี่สิบเอ็ด สถาบันทั่วประเทศนะครับ แล้วก็น้องๆนะนักศึกษานักเรียน ก็จะได้มีโอกาสสัมผัสกับเครื่องมือวิทยาศาสตร์ พร้อมๆกันนะครับเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆนะครับในพื้นที่ภาคใต้ ครั้งนี้ก็เป็นการจัดในโอกาสครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับซึ่งเราก็เป็น สถาบันหลักในเครือข่าย TSEN นะร่วมก่อตั้งมาตั้งแต่ต้น
ทั้งนี้สำนักเครื่องมือวิทยาศาสตร์มอ ตั้งใจให้งานนี้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ประเทศไทย โดยยกระดับมาตรฐานห้องปฏิบัติการด้านการวิเคราะห์ทดสอบของสมาชิก และเสริมสร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ระหว่างสมาชิกเครือข่ายศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ตลอดจนเป็นเวทีในการนำเสนอความก้าวหน้า ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมของบริษัทผู้ผลิต ผู้จัดจำหน่ายเครื่องมือวิทยาศาสตร์ขั้นสูง อีกทั้งเป็นพื้นที่ให้อาจารย์นักวิจัยและผู้ประกอบการในภาคส่วนต่างๆได้มาพบปะพูดคุย ก่อเกิดความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนายกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถร่วมชมนิทรรศการได้ฟรี ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองศรีราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
แล้วเนี่ยที่สนับสนุนงานวิจัยแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของชุมชนวิสาหกิจชุมชนสถาบันเกษตรกรนะครับตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อนในเรื่องของการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับผ่านผ่านมกหรือว่าผ่านมพชเพราะฉะนั้นในส่วนต่างๆตรงนี้เนี่ยนะครับสำนักเครื่องมือวิทยาศาสตร์ได้ได้วางแผนในเรื่องของการดำเนินการไว้นะครับก็คิดว่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาคใต้โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยสำนักเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับพร้อมในส่วนของการให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็แล้วก็หนุนเสริมนะครับให้กับชุมชนในพื้นที่ภาคใต้นะครับอันนั้นก็คือส่วนที่เป็นภารกิจที่เราได้รับมอบหมายนะครับจาก จากประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเป็นภารกิจที่ตั้งแต่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยในในการที่จะสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้นะครับ